สวัสดีค่ะชื่อนางสาวธิตาสุธินันท์ค่ะชื่อเล่นชินาค่ะจบจากโรงเรียนเพชรลาวุฒิวิทยาค่ะตอนนี้ศึกษาที่เอสแปคค่ะสาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกค่ะน้องน่ารู้จักเอสแปคได้ยังไงคะเพราะว่ามาปฐมฤกษ์ค่ะคุณครูพามาค่ะน้องน่าทำไมถึงได้สนใจลงประกวดในเอสเปคในชีพคะเพราะว่าวันประถมฤกษ์นะคะได้ขึ้นไปดูพี่ๆเขาประกวดด้วยค่ะเพราะว่าพี่ๆเขาประกวดแบบสวยมากก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะขึ้นไปอยู่บนนั้นบ้างก็เลย เลือกมาประกวดค่ะอะไรเป็นแรงผลัดใจที่ทำให้เราลงประกวดแบบนี้นะอยากก้าวข้ามอดีตแย่ๆค่ะแล้วก็ไม่อยากจะเป็นคนที่ไร้ตัวตนอีกต่อไปแล้วค่ะอยากที่จะกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะแล้วตัต้งแต่มาอยู่เอสแบ๊กรู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกดีมากค่ะแบบได้เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นค่ะรู้สึกชอบมากๆเลยรู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้เจอเรื่องพี่ที่น่ารักทุกคนแล้วก็ได้การแสดงออกมากขึ้นค่ะได้โชว์ความสามารถของตัวเองมากขึ้นด้วยค่ะสุดท้ายนี้ของกำลังใจจากคนทังบ้านไหมคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยนะคะน่าจะทำให้เต็มที่ค่ะให้สุดความสามารถของตัวเองเลยเพื่อนๆก็อย่าลืมดนหลังน้านะ